Yo welcome back to my video นะครับผม อยู่กับผม Folk World และคลิปนี้อยู่กับตัว Yoichi ชื่อเต็มชื่อว่าอะไรวะ อาซากาวะ โยชิยากาซาวะมัน <laughs> ทำไมเริ่มคลิปกูต้องเจอ Nurse วันนี้ นะครับ perk แรกของนางนี่ก็คือ Empathic Connection นะครับ เมื่อเพื่อนเจ็บใช่ไหมเพื่อนก็จะเห็นออร่าเรานะครับ และเราก็จะฮิวเพื่อนเร็วด้วยประมาณ 35% นั่นเอง และ perk ต่อมาจะเป็น Dark Theory Dark Theory นะครับ ก็จะเป็น perk boon นะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยมัน 2% นะครับ เดี๋ยวนี้มัน 3% แล้วนะครับผม <laughs> นะครับผม มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับโหเราเป็น Nurse อะคุณด่านนี้ด้วยคุณมันเล็กมากเลยนะด่านเนี้ย เพราะฉะนั้นตานี้ผมจะตั้งใจเล่นนะครับ โอเค perk สุดท้ายก็จะเป็นชื่อว่าอะไรวะ ไม่ได้ทำการบ้านนะครับ Parental Guardian นะครับผม เมื่อเรา stun killer ได้ใช่ไหม เราก็จะไม่ทิ้งรอยเท้า รอยเลือด แล้วก็เสียงร้องนะครับผม เป็นเวลา 7 วินาที แล้วผีกูอยู่ด้านบนละ เตรียมตัวเผื่อเขาจะ warp มาตอนไหนก็เป็นได้นะครับ เตรียมลุกเตรียมลุกตลอดเวลาตอนนี้ คือมันเป็น Nurse อะ เราต้องทำใจ get ใช่ไหม เขา warp ลงมาแน่ครับ ถ้าเขาไล่แนนซี่ไม่ได้ เตรียมตัวเลย โอเค มันจะไม่ warp มา น่าจะ warp กลับไป ผมรู้ครับว่าต้องใช้คำว่า blink นะ แต่ <laughs> มันติดคำว่า warp ไปแล้ว
เลือดไหล
นาน อันนี้เดี๋ยวเราฮิวเพื่อนเลยนะครับ เราฮิวเร็วอยู่แล้ว โหแล้วแนนซี่กูล้มอีกแล้วอะ เอาจะ โอเคไม่ฮิวก็ไม่ฮิวแม่งทุกเกมเลยนะ ทุกเกมเลยนะ เกมแรกต้องเป็น Nurse นานนานนานมันมาละมันมาละผมวิ่งตรงเลย การออร่านะครับ ไม่ใช่อะไร เกมเหมือนเขาจะบิงขึ้นไปทำอะไรแล้วก็ไม่รู้ คือตอนนี้เรายังไม่ปลูก boon เลย เราต้องปลูก boon นะครับ 3%ถือว่าเยอะมาก เวนเอ้ย ไปเลยเพื่อนวิ่งก่อน อันนี้เขาน่าจะไล่เราแล้วปะเออ น่าจะไล่แล้ว ผมวิ่งมานี่ก่อนหลอดออร่านะ10 วิ ประมาณครึ่งหลอดแล้วเราก็จะวิ่งกลับนะครับ โอเค
Hello.
เอาเวแล้วมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลย
Thank you.
แล้วเพื่อนกูเล่นอะไรกัน ทุกคนดูเพื่อน แทงหลังหรือเปล่า ก็ไม่มี อะไรของมึงไอเวนคือมันเป็นด่านเนี้ยทุกคนด่านเนี้ยคือทุกคนตัดใจเลยครับว่าจะชนะ โอกาสชนะคือ 0%
Man, I'm dead.
โอ้ my god กูเป็นคนเดียวใช่ไหมที่รอด โอเค ถือว่าตาแรกปาดเหงื่อนะครับ <laughs> กูไม่อยากเจอ Nurse อีกแล้ว โอเค ตาเมื่อกี้ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับ โอ้โห แล้วมึง แม่งเอ้ยให้กูพักบ้างเฮ้อแม่ง Nurse Bite Nurse Bite ทั้งวันแล้วมั้งเนี่ย ให้กูพักบ้าง โอเค เหมือนผมเจอโทเทมแล้ว เดี๋ยวผมปลูกก่อน 3% ก็มีค่านะครับ อย่ามาซ่าผม โอเค ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะปั่นกันคนละเครื่องนะ ถือว่าสัญญาณเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ คือมันน่ากลัวกว่าปั่นรวมนะครับ ผมบอกไปก่อน แล้วก็ล้มเร็วด้วย <gasps> เซ็ง เดี๋ยว แล้วเขามาแขวนตรงนี้วะ เวน แขวนเร็วไง งง งงเลย แบบนี้งง แม่ง <laughs> ดูดิ แป๊บเดียวล้มแล้วเพื่อนกู จะเอาอะไรกับผมอะ คือผมแป๊บๆผมก็ล้มแล้วมั้งเนี่ย ถ้าผมเจอไบค์แบบนี้ คือผมจูไม่เก่งเนี่ย ไม่ชำนาญเท่าไหร่ ตึงแต่เช้าเลย ไม่เชื่อดูคนดูฮะ ผมอัดกี่โมง 11 โมงนะประมาณ
Oh, hi.
นี่เห็นไหม เวลาเพื่อนเจ็บเพื่อนก็จะวิ่งมาหาเรานะครับ อันนี้คือเพื่อนที่ดีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนที่ไม่ดีมันจะลาก killer มาหาเรา <laughs> โอเค เดี๋ยวลองตั้งใจเล่นดูสักครั้งนะ ไม่สู้ไม่ได้ว่ะ แล้วพี่แกมีล็อกเครื่องด้วยประเด็น โอเค ผมใช้ med kit heal เพื่อนเลยแล้วกัน โอเค ผมนั่งปั่นตรงนี้เลย อย่าไปหย่องไอ้น้อง เดี๋ยวไบก็เดี๋ยวไบมา อย่าไปกลัว ปั่นเลยเพื่อน อย่าไปหย่อง อย่าไปกลัว เห็นไหมสังเกตว่าเราจะฮิวเร็วมากนะครับ 35% ถือว่าเร็วนะ มันขี้ซ้ำด้วยไง มันขี้ซ้ำไงเพื่อน เข้าไม้ ผมบอกเลยเข้าไม้ เฟไล่เราแล้วนะ ว้าวโอเคครับ โดดหน้าต่าง ทันปะเนี่ย อุ้ย ไม่ทันครับพี่น้อง ระวังมันวิ่งนะ ระวังมันวิ่ง เอาไปไล่คนเดิม ผมว่าผมบล็อกได้นะ ถ้าจะบล็อก แย่ละ เพื่อน เอาแย่เลยแบบนี้ อันนี้แย่แล้วครับ <laughs> เพื่อนกูแย่แล้ว อันนี้ผมเล่นแบบ low profile มากนะครับ ถ้าผมมีแทงหลัง Dead Hard ผมซ่าละ ผมวิ่งเล่นละ <laughs> แต่อันนี้เรามีแค่3 perk ไง เราก็ต้องค่อยๆ play ค่อยๆเล่นไปนะครับ ไม่งั้นถ้าเล่นกระตกกระตากนี่คือนั่นแหละ โอเค ตอนนี้เหลือเครื่องสุดท้าย โอเค ผมรอช่วยนะ คือตอนนี้มีเคล่าปั่นเครื่องอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค เอาเห็นกูละ เวน โอ้โห ต้องช่วยวะต้อง trade วะมีเคล่าอยู่ด้านล่างตอนนี้ ผม trade แล้วเพื่อน ไปปั่นเลยไปปั่นต้องให้มีเคล่าปั่นนะให้ผมกับเรนาโดจุกอ้าวชิบหายแล้ว กลัวไม่ได้ปั่นละ เรียบร้อยเพื่อนอาจจะมีทางหลังถ้าเพื่อนเล่นแบบนี้ แต่ว่า ทรงอย่างเดอะไบไม่น่าอุ้มครับน่าจะไล่ต่อ น่าเรียบร้อยครับจบแล้ว GG มาดูดิจะเจอ The Bite Nurse อีกไหมเอาลิงมาด้วยมาเอาตัว top tier S มาให้หมดเลย นะครับ เราไม่กลัวแล้ว <laughs> แต่ตานี้เป็น Nurse แต่ด่านเนี้ยมันยังแบบว่า มันยังไหวอยู่ด่านนี้ใหญ่นะครับไม่ได้เล็กๆนะ
Boom, bam.
สองเครื่องไปแล้วเป็นไง เวยเอ้ยลองอีกแล้ว โอเคบิงมาละ เป็น Nurse หัวฟักทองอะ โอเคไม่เห็นไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้นะครับให้ดูมุมซ้ายล่างนะครับว่าเอ้ยเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรสมมุติเพื่อนปั่นอยู่ไอ้นี่โดนไล่อะเดี๋ยวได้แค่เราละเราก็เลยมาช่วย เห็นไหม แล้วเพื่อนอะไรของเองเนี่ย จะใช้แทงหลังนี่ไง โอเค ไปเพื่อนเดี๋ยวเราต้องไปเปิดประตูให้ครบ2บานก่อน เอาแล้วเพื่อนกูเปิดเลยเดี๋ยว เราต้องไม่ทิ้งเพื่อนร่วมรบนะ โอ้โหเราบิงลงมาเลย เราเอาต่อครับชิบหายแล้ว โอ้อย่าโดนปลายมีดอันนี้ basement ไปแล้ว เฮ้ย basement อยู่นี่ออกห่างเลยครับถ้า basement อยู่นี่ เฮ้ยอย่า อย่างนั้นน้องอย่างนั้นน้อง อย่าน้องอย่า เจ้าจะเป็น Nurse หัดเล่นอย่ามาซ่าพี่
ก็มาดิก็มาดิ
เดี๋ยว
ก็มาดิ
พี่แกเดินไล่ผมแล้วแล้วเขาไม่แคมป์เหรอแปลกๆนะคนนี้ ไปยาวๆยาวๆกูออกไม่ได้เพื่อนเพื่อน help help what เอ้าไอ้เหี้ยมึงทิ้ง มาโอเคนะครับผมตานี้เราจะมาเล่น Smash Hit แล้วก็ Fixated และอีก perk นึงก็คือ Vigil นั่นเองเอ้ย Fixated มีโอเคมีนะครับแล้วก็ไม่ใช่ Vigil นะครับ Window Opportunity ก็คือจะเห็นไม้แบบนี้นะโอเคเราก็จะมาเล่น Smash Hit กันนะครับเราก็จะ stun killer ใช่ไหมตาเนี้ย เราก็จะหายตัวไปเลยนะ แม่งตกใจ ผมว่าใครที่เล่น Sprint Burst เนี่ยจะเกลียด perk นี้มากใช่ไหมแบบนั่งปั่นไฟทีหมดกำลังใจทีนะครับเดี๋ยวดูนะครับถ้าเขาจะ warp มาเนี่ยประตูมันจะกระพริบแต่ตอนนี้ไม่ warp เหมือนไม่น่า warp นะน่าจะเดินมาเลย โอเคเรามีนี่นะครับ smash hit เก็บกวาดแล้ว
No.
เอาเวนโอ้ยืนห่างไม้ไปหน่อยโอเคนะหาจังหวะใช้อยู่ตอนนี้ โอเคมาแล้วมาแล้ว หลอกนะครับหลอกรักหลอกจริงหยอกเล่นให้เขามาไล่เราผมอยากใช้ perk ไง เขาใช้ perk หน่อย อ้าวเราไปเห็นไอ้เจ๊กเฉย เห็นไหมเห็นไหมสังเกตว่าถ้าเขาเข้าไปในตู้เนี่ยประตูจะกระพริบโอเคตรงนี้เซเบิลก็เอาชิปหายแล้ว น้องน้อง โอเค เดี๋ยวผมบล็อกไงเดี๋ยวผมบล็อกโดดหน้าต่างสวยโอเคน่าจะบล็อกทันนะ เอเราโดนแทนแล้วเราโดนแทนเลยไล่เราปะ ไม่ไล่นะไล่เซเบิลเดี๋ยวเราต้องใช้เข็มแดงละหมูเอามาเพื่องานนี้โอเคอยู่เลยเข็มแดงไอเมคบล็อกสวย ไอเมคโอ้เมคล้มแทนเลยเหรอไอ้นี่จะเอาเก็บ2ว่ะ เดี๋ยวผมฮิวแย่ละพี่แกกลับมา เขาน่าจะเอาผมด้วยปะ เอผมหายเจ็บเงี้ยเขาไม่น่าไล่ละใช่ไหม ไล่ปะไม่น่าไล่นะครับไอเมค โอ้ยเมคทำเพื่อเซเบิลโอ้ผมนับถือสรุปว่า perk มันยังไม่ได้ใช้เลยนะ <laughs> เซตผมยังไม่ได้ใช้เลยสงสัยเอาไว้ใช้ตาหน้าตานี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน เวนเอ้ยเจ๊ก หัวดีเก่งจังเลยโอเคผมจะเล่น perk เซตนี้อีกรอบหนึ่งครับแต่ว่ารอบนี้จะเปลี่ยนเป็น Champion of Life นะครับผมแล้วก็เป็น ถือไฟฉายมาแทนนะครับ เราจะส่องไฟแล้วเราก็จะไอ้นี่เลยนะครับหายตัวไปเลยโอเคตานี้เหมือนจะเป็น killer หมาน้อย เดี๋ยว พี่แกอะไรเสื้อเหลืองใช่ป่ะ โอเคใช่ครับ แล้วทำไมพี่แกต้องมี perk Mindbreaker โอเค เดี๋ยวผม lock in ก่อนนั่งใจจู้ก่อน เฮ้ยเกือบโดนหมากัด ดีไม่โดนหมากัด ไปแล้ว กูไปที่เดินติดกำแพงโอเคตานี้เขาไม่ใช่ดิตอนนี้เขาตาบอดอยู่นะหาเจอเปล่าหาเจอเปล่าหาไม่เจอนะ เงียบๆนะจูๆไว้โอเคเห็นไหมเขาหายตัว แต่จริงๆเรายังไม่ได้ใช้ smash hit นะครับถ้าเราใช้ smash hit นี่เราจะหายไปเลยทันทีหายไปจากใจเขาเลยนะครับสงสาร killer เหมือนกันนะตอนนี้เริ่มสงสารแล้ว แล้วก็กลับมาหาเสื้อเหลือง เอาเวนเดี๋ยวผมรอนี่หมดกำลังก่อนแป๊บนึงโอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำการหายตัวนะครับตอนนี้ โอ้แย่แล้วกูเล่นยากแล้วแบบนี้ อุ้ยต้องรีบไปไม้นู้นด่วนๆเลย ทันไหมเนี่ย
No.
เอา โอเคได้เวลาหายตัวทุกคน ผมบอกเลยได้เวลาหายตัว ได้เวลาหายตัวหายตัว หายตัวเลยครับหายตัวหายตัว อย่าบอกอย่าบอกจูจูไว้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  จูจูไว้ครับจูจูไว้จูจูไว้ หายไปแล้ว หายไปจากใจเธอ ไม่มีแม้แต่เสี้ยวเล็บเสี้ยวตีน เกี่ยวแล้วนะโอ้เรานี่มันสาย stealth จริงๆว่ะทุกคนเป็นไงเนียนไหมผมมาละมาปั่นไฟแบบชิวๆ โอเคคนรอก่อนนะ โอ้เพื่อนไอ้เคส กูอยากจะด่ามึงจริงๆโอเคเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วนะครับอารันเวกสุดหล่อของเราไม่ช่วยไม่ได้ว่ะคนนี้มันหล่อเกิน เอาเลยเพื่อน
ผมไม่ไหวแล้ว
สวย เอ้า เอ้า ไล่ต่อไหมไล่ต่อ โอ้ยจะวิ่งหาหมาแล้วเมื่อกี้ โอเคผมเป็นตัวล่อ ผมเป็นตัวล่อ ตัวล่อไม่ได้ละ โอเค โอเคได้อยู่ที่ไม่แปลว่าไม่ได้ละผมไม่รู้ว่าประตูอยู่ไหนนะ What ไปเพื่อน ต้องรอดต้องรอดไม่รอดคือไม่นอนตาเนี้ยเพิ่งเช้าอยู่เดี๋ยว เวยเนี่ยผมไปไม่ทันแน่เลยวะทุกคนเพราะฉะนั้นต้องออกประตูนู้นนะ โอเคไอเคสล้มขอบคุณมากไอเคสล้มนะครับถึงเราถึงรอดนะครับ
Wait a minute.
มาผมตานี้เราจะเล่นเป็นเซตสายคุณหมอนั่นเองนะครับใครเจ็บก็จะแวะมาหาเราทันทีนะครับก็จะมี perk ของ Yoichi 1 perk นะครับแล้วก็เป็น Botany No Range นะครับผมก็จะเป็นของคอเด็ดนั่นเองฮิวเร็ว 50% นะครับ โว้โว้โว้กลางอาณาเขตไว้ทุกคน โอเคมันก็จะมาฝั่งนี้ แล้วก็ perk ต่อมาจะเป็น Self Care นะครับฮิวตัวเองได้ด้วยนะครับเป็นหมอเราก็ต้องฮิวตัวเองได้ใช่ไหม perk สุดท้ายก็จะเป็น Hyper Focus นั่นเองนะครับเวลาเป็นคุณหมอก็ต้องมีความอะไรความแม่นยำนะครับเซต perk นี้ก็จะเป็นเหมาะกับสาย support นะครับเราจะไม่มี perk จุกช่วยเลยนะครับก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จุกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องฮิวนี่แบบเต็มร้อยแน่นอนนะครับฮิวเร็วแน่นอน เอ้ยเรามาช่วยแบบสายฟ้าแล้ว โอเคพี่แกตีศพซ้ำนะ โอเค เห็นไหมเราฮิวตัวเองมาแล้วเพราะงานนี่แหละ ต้องได้ใช้ละ เอาเป็นว่าต้องภาวนาให้แนนซี่จุกหลุดให้ได้ แล้วแนนซี่ก็จะวิ่งมาหาเราทันทีนะครับเพราะว่าแนนซี่เห็นออร่าเราตลอดเวลานะถ้าเขาเจ็บ <laughs> เดี๋ยวกูเห็นอะไร โอเคเขาตีเราไม่เป็นไรนะเราฮิวตัวเองได้ เปลี่ยนใจไหมเปลี่ยนใจมาไล่เราไหม ไม่เปลี่ยนนะไล่คนเดิมก็คือแนนซี่ โอ้แย่แล้วอันนี้แย่แย่แบบแย่มาก แย่ของจริงต้องช่วยต้องช่วย เพื่อน
กูไปละ
เอ้าแล้วลุกเองเฉยเอ้ผมช่วยเลยผมช่วยเลยยังไงเขาก็เล็งแนนซี่อย่างเดียวละ ให้ผมฮิวเนี่ยฮิวอย่างเร็วเห็นปะ โอเค ไปช่วยแนนซี่ต่อ ผมต้องช่วยผมต้องช่วย เออไปรู้ ไปไม้หน้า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 เพื่อน เพื่อนอย่ายก <laughs> อย่ายกยักอย่ายกยักเพื่อน อย่ายกยักอย่ายกยัก ไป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 เดี๋ยวเรารอตันไม้ก่อน โอเค ตันนะตันนะให้เขามึนให้เขามึน หาแนนซี่ไม่เจอ <laughs> องครักษ์เต็มไปหมดเลยตอนนี้ทำไมไม่มีลูกขาเข้าเลยวะเนี่ย ไอ้เกวนตินก็ไปรักษาตัวเองอะเอาเข้าไป เหมือนตอนนี้แนนซี่จะดิ้นจะอันนี้แล้วนะหลุดแล้วนะ killer น่าจะหาไม่เจอโอเคเจอแนนซี่ละมาลูก มาฮิวของพี่มันดีน้อง เป็นไงฮิวอย่างเร็ว ดีปะล่ะโคตรดี เซตนี้แนะนำครับสายหมอแต่ว่าอย่าเป็นคนโดนไล่นะถ้าโดนไล่คือจบเลย <laughs> สายนี้จะแบบไร้ประโยชน์ทันที แนนซี่เข้าไหม อย่าไปอย่าไปอย่า หาไม่เจอหาแนนซี่ไม่เจอหาแนนซี่ไม่เจอหาแนนซี่ไม่เจอไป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  โอเคหาแนนซี่ไม่เจอสวยเอ้ยเดี๋ยวแนนซี่มันโดนเจม่วงๆที่หายแล้วแนนซี่วิ่งมาหากูทีกูไม่เห็นออร่ามึงโอเค ปกป้องครับปกป้องคนนี้ต้องรักษาสุดชีวิตผมบอกไว้ก่อน ห้ามตายเด็ดขาดคนเนี้ย
สวัสดีครับ
มาลูกค้าเข้าลูกค้าเข้าโอ้โห มาแล้วมาแล้วคนเริ่มมาคนเริ่มมา เดี๋ยว พี่แกแคมป์แบบนั้นเลยวะโอ้โห ไอ้เกวนตินกูโดนแน่เลยชิบหายแล้ว เกวนตินสู้ๆเพื่อน ผมปัดล่อผมปัดล่อ โอเคเราย่อทันเราย่อทัน โอเค ผมว่าต้องปั่นเครื่องอื่นแล้ววะ ชิบหายแล้วลูกค้ากูโดนต้องรีบไปช่วยด่วนๆนะด่วนๆ อยู่นี่โอ้เพื่อน ไม่ ห้ามอุ้มคนนั้นน่ะ ละสายตาไปนิดเดียวมึงโดนแล้วเหรอโอ้เซ็งเลยแบบนี้ลูกค้าผม โอ้โหจบเลยหมอเซ็ง <laughs> โอ้ลูกค้ากูไปซะแล้ว
รอวันเห่าพ่อมึงรอวันเห่า
โอเคก็มาถึง perk เซตสุดท้ายแล้วนะ แล้วนะครับผมที่ผมจะมาแนะนำก็คือเซตสายจุกนั่นเองตานี้ 3% นะอ้าวเจอพอดีเลยโอเคผมก็จะบูนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปบูนที่อื่นนะถ้าเราเจอที่แบบทำเลดีๆเพราะว่าอันนี้ก็ 3% แล้วใช่ปะถ้าเรามี Made for It ก็เป็น 6% นะครับถ้าเราปลูกบนเรือนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากๆโอเคเหมือนบนเรือจะไม่ปลอดภัยแล้วเราจะไม่ ไปเล่นแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนทำอะไรเฮ้ยได้ item ว่ะ โคตรเจ๋วผมขอนี่ผมขอสวยแผนที่เอาไว้หานี่ง่ายๆครับโทเทม โอเคผมจะปั่นตรงนี้ก่อนนะครับ เครื่องนี้ก็ล็อกเครื่องนู้นก็ล็อกมึงเอาเข้าไปโอเค killer มาแล้ว โอเคครับ 3% เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3% เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง โอเค เดี๋ยวดูว่าเขาจะทืบเปล่า 3% โอเคทืบนะเราไปก่อนถ้าเขาทืบเราไปเลย นานเพื่อนกูสวย Disturb Ward หาโทเทมก่อนเลยบอกว่าตอนนี้จะเป็นเกมแถมเกมสุดท้ายนะครับไม่ใช่อะไรหรอกคือผมอัดคลิปจนเหนื่อยแล้วไงโอเคเหมือนเราจะเจอโทเทมละ
Boom.
ดูซิว่าเป็นตัวอะไร หวังว่าจะไม่ใช่ Ghostface Ghostface ไม่เอานะกลัว ดูอยู่ตรงไหนวะนะ จบเลยแบบนี้เพื่อนกูล้มเร็วมากแต่ว่าเราต้องไปจุกแทนเพื่อนละ เดี๋ยวมึงมาจูกันแถวนี้ ไปจูกันไกลๆดิ อย่าพังบูน อย่าเดี๋ยวไม่มีใครช่วยอีกเหรอไอ้จงไอ้จิวไม่ช่วย แย่แล้ว เดี๋ยวนะพี่แกเขาไม่ดงไม่ดูดแล้วครับ น่าจะสายออร่านะผมว่า ไม่รู้สายออร่าหรือเปล่า เอาชิปหายแล้วผมให้คุณตีฟรีทีนึง
รีบเก็บเสื้อผ้าไปเลยไป
What the Sigma?
<laughs> ไม่ให้ครับขายแมงมุมขายแมงมุมอะไรไม่ให้อะไร ผมรู้ <laughs> ไม่ เอาดิ ได้แค่2ขั้นเท่านั้นแหละขายแมงมุมโอเคผมรู้ทริคเขาแล้วเขาจะเล่นขาแมงมุมนะครับเอาเป็นว่าถ้าเขาไม่ไล่เราก็คือกดได้ขาแมงมุมแน่นอนผมรู้นะว่าคุณจะเล่นสายแมงมุมอะ <laughs> เอาสิเอาดิไม่ได้แมงมุมนะ ไม่ได้แมงมุมนะไม่ได้แมงมุมนะไม่ไล่ผมอะ โอเคต้องให้เขาไล่ไปก่อนนะ โอเคเราพยายามวิ่งวิ่งอย่าให้เพลงขึ้นก็พอ อย่าให้เพลงขึ้นไอ้เหี้ยเพลงแม่งขึ้นละชิบหายผมยอมล้มเลย อะไร จะมาจงมาเก็บแมงมุม <laughs> ไม่ให้ ผมไม่ให้เอาชิบหายมันได้เฉย โอเคถ้าเราจะจูผมก็อ๋อได้ 3% นะน้อง 3% นะสู้แมงมุมขั้น3มา เดี๋ยวหยอง แมงมุมขั้น3ตามไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวบัตรลัดด้วยเนี่ยโอ้โห มันเร็วมากทุกคน มันเร็วแบบเร็วเกินอ่ะ มันเร็วเกินอ่ะ ดู เร็วเกินโอ้เร็วเร็วอ่ะโอ้
ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว
ตีดิ ดู ดูพี่แก
กระดอกกระแดก กระดอกกระแดกมาแล้ว
คือมึงกักไว้ทำไมมึงไม่ใช้ตั้งแต่แรกล่ะ เพื่อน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 ชิบหายแล้ว อย่า อย่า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  อย่าเพื่อนชิบหายละชิบหาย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 หมดแล้วตอนเนี้ยหายแน่ หายแน่นั่นไงชิบหายแล้วทุกคน เวรกรรมตามทันแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันวางทุกคนเราต้อง เพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องนอนเพื่อนเพื่อนต้อง ให้มันตีเรา มันไม่ตีเราชิบหายแล้วทุกคนเราจะตายหมดทุกคน60 วิไม่รู้ <laughs> ชิบหายแล้วโอเคโอเคโอเคผมคิดเราอยู่ผมคิดแล้วให้เพื่อนรอดผมต้องเป็นคนล้มให้เพื่อนรอดผมต้องเป็นคนล้มนะแป๊บนึง เพื่อนรอดไปเนี่ยเพื่อนต้องรอดแล้วนะ โอเคเพื่อนรอดเพื่อนรอดครับเพื่อนรอดครับ โอ้ยหวุดหวิดหวุดหวิด โอเคให้ผมตายกับเพื่อนก็พอแล้วไม่น่าเลย ไอ้โง่โยปิชิ เอ้ยโยอิชิฉันตายพวกเราตายก็เพราะแกถึงผมจะโดนด่าใช่ไหมแต่ผมก็อยู่เหนือหัวมัน โอเคเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผม see you around bye bye เย่ bye bye ครับผม